สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวไทยคืนอีกแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เจอไกด์สุดหล่อนะคะ
สุดหล่อ
แล้วก็จะไปสัมภาษณ์
อุ้ย
ไกด์นั่นจะเป็นใครนะคะ ไปชมเลยว่าเป็นใครอีกนะ
เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มายืนอยู่ที่บ้านของน้อง
อ่า
หอมหนุ่ม
หอมหนุ่ม
หอมหนุ่มที่ไหลไข่นะ มีโอกาสอย่างดีนะ ผมก็เป็นไกด์
ค่ะ
เป็นไกด์
ท้องถิ่น
ไกด์ท้องถิ่น
ไกด์เชียงตุงนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักก็พิมพ์เลยซิมฮักรักเธอนะครับ
โอเค
ก็จะออก
<laughs> ซีม
ว่าอะไรวะเธอ
<laughs> รูปผมมานะครับ ก็ผมสามารถนำเที่ยวในเชียงตุงให้ทั่วเลยนะครับ
ซีมฮักรักเธอนี่ ค่ะ
แต่ละฉานให้ทั่วก็ได้นะ แต่ตอนนี้ก็ไปลำบากนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากรู้ข้อมูลอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่าการข้ามแดนก็ติดต่อมาทางผมเลยนะครับ
ค่ะ
ทาง Facebook หรือว่าทางอ่า YouTube ก็ได้นะ คอมเมนต์เข้ามาเลย
คอมเมนต์ได้เลย
คอมเมนต์นะคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ <laughs> ซีมฮักรักเธอนี่สงสัยจะแบบรักทุกคนเลย
ใช่แล้ว
ครับผมผมรักทุกคนนะครับสาวๆเชียงตุงเอาหมดเลยโอ
พี่เอามาดูหน่อยสวัสดีก่อน
อ่ะ
เคเอาเลย
สวัสดีค่ะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
ค่ะ
โอ้โหมีมุกเยอะ
เห็นสุดหล่อแล้วตื่นเต้นค่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
โอ้โห
เลยไม่ถูกเลยเลยไม่ทางไหน
ค่ะ
เดี๋ยวพาหลงทางก็พอนะวันนี้นะ
อยากจะถามนะคะว่า
ได้เลยได้เลยครับ
การนำทางเอ่อการนำนักท่องเที่ยวมานี่ต้องแบบยังไงอ่ะ ยังหมายถึงว่าค่ารถค่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
แต่ละอย่างใช่ไหมครับค่ารถ่นั่นแล้วแต่ที่นักท่องเที่ยวอยากประหยัดหรือว่าอยากจะเหมานะมันมีหลายแบบนะรถก็นะ
ใช อ๋อ
อ่ารถที่เรานั่งรถสามหลาวก็อีกแบบหนึ่งนะค่ารถก็คิดประมาณสองร้อยถึงสามร้อยนะ
อ๋อ อืม
ก็คิดนักท่องเที่ยวนะ
อืม
และนี่คือประหยัดที่สุดนะอย่าประหยัดประหยัด
ประหยัดที่สุดอืมถ้าแพงที่สุด
ครับผมและก็ เอ่อประหยัดที่สุด
ถ้าแพงที่สุด
ถ้าแพงที่สุดก็ค่ารถก็ถ้าเป็นรถตู้เนี้ยก็ประมาณสามพันห้าถึงสี่พัน
สามพันห้าถึง
ค่ะเป็น
อ่าเนี้ย
สี่พัน
สี่พัน
ต่อวันนะ
มีรถตู้ให้ต่อวัน
โอเคค่ะ
อืม
อืมแล้วก็ถ้ารถอีกแบบหนึ่งเรียกว่าอะไรรถแท็กซี่เหรอ
แท็กซี่
รถแท็กซี่อ๋อ
เออแท็กซี่ก็อีกแบบหนึ่งนะ
หุ้ยแท็กซี่มีนะจริงๆว่า
แท็กซี่ก็ seven star ที่นี่นะ
มันคืออะไรอะ
อันรถรถเนี่ย seven star จังเนี่ยรถนั่นหน่อยเนี่ยปวดบอกอ่ะ
รถเก๋งอะ
รถเก๋งอันน่ะเหมือนอันแท็กซี่นั่นน่ะเนาะเหมือนรถที่เขานั่นน่ะ
เออ เออเออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออเออเออ
อันนี้ก็ราคาอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็ไม่แพงประมาณสองพัน
สองพัน
ประมาณสองพันต่อ
อืม
อุ้ย
วัน
ต่อวัน
ต่อวันอ๋อ
ต่อวันละสองพัน
ใช่ใช่
มันจะมืดไหม
เดี๋ยวต้องเลยค่ะก็ตอนนี้ก็
ก็
กำลังสัมภาษณ์ไกด์ไกด์ไกด์อยู่
สัมผัสไกด์ พาแอลพาแอล
<laughs> สัมภาษณ์ สัมภาษณ์พี่สิมฮักนะก็เป็น
พี่ เดี๋ยวมันจะย้อนเสียงอะ
<laughs> ใช่ ถ้าไม่นั้นก็จะถ่ายทางหลัง <laughs> เออ
เอาถามให้นะได้เลยเชิญเลยอยากอยากรู้เรื่องอะไรครับ
น้องหอมหนุ่มจะถามอะไรถามเลย
อุ้ยไก่นี่รันนั่นก็ต่อวันคือถามว่านะ
อ๋อ
เป็นวันน้ำเจนนี่เป็นคิดเป็นวันหมายถึงว่า
เป็นเป็นเป็นคิดเป็นวันคิดเป็นวัน
หมายถึงว่าอันนั้นเป็นการรถเกมยะ
ใส่โป๊
คารถเนี่ยครับ
ตีบางอ๋อ เมื่อกี้เป็นค่ารถเอง แต่ว่า เวลาตัวของเราเนี่ยนำนักท่องเที่ยวอะไรเนี่ยเป็นไกด์แบบเนี้ยแบบเนี้ยเนาะ
อืม
เป็นไกด์แบบนี้นำเที่ยวที่ต้องเสียอีกใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ก็ค่าไกด์ก็คิดละประมาณหนึ่งพันบาทนะต่อวันครับผม
เสียเพิ่มอีก วันละหนึ่งพันบาท อ๋อโอเคนะคะ
แล้วเขาเลี้ยงข้าวหรือว่าไปนอนโรงแรม
อ่าข้าวนี่เราแล้วแต่นะถ้า
ทุกอย่างอะกะ
อันนี้ไม่ต้องเลี้ยงอะไรแล้วหนึ่งพันเดี๋ยวไกด์จ่ายเองนะค่าเข้า
อ๋อน่ะ
อ๋อไม่ต้องเลี้ยงอะไร
แต่ถ้าถ้าถ้านักท่องเที่ยวอยากกินก็จ่ายเองต่างหากในในในคิดราคาถูกๆนะ
อ๋อ อืม
ถ้าแบบว่ารับเหมาเป็นทัวร์ก็อีกแบบหนึ่งวันนี้แหละเที่ยว
อืมแต่พี่ซิมฮักนี่คือ ขับรถเองหรือเปล่าหรือว่าไงเห็นมีรถรถตู้อยู่นะ
ส่วนมากก็ผมไม่ได้ใครขับหรอก ไม่ใครขับเอง
อ๋อ ไม่ค่อยขับใช่ไหมมีมีมีคนขับ
อืมไม่ใครขับมีอยู่ มีคนขับส่วนมากก็จ้าง
มีคนขับแล้วก็
รถนั่นแหละ
อ๋อส่วนมากจ้างรถโอเคไปเดินไปด้วยเดี๋ยวก็คุยไปด้วย
อ๋อจ้างรถอ๋อ อ๋อเพื่อไปเล่นเขาไก่ไปเล่นเขาไก่ให้ปฏิน้ำไก่ให้เนาะ
ได้เลยได้เลย
อ๋อ
เออบางทีเหมือนที่นั้นเดี๋ยวเขาเขามีเพื่อนที่นี่ด้วยแต่
เหมือนเหมือนตีก็เป็น
อ๋อมีเงินอยู่นี่เนาะ
ว่าบ้านเราอยู่นี่ไม่ต้องจ่ายค่าที่นอนให้เราก็ได้
อ๋อบ้านเราอยู่นี่แล้วเนาะเรา
เราอยู่เชียงตุง
อ๋อ
นอนที่บ้านก็ได้เนาะไม่นั่นก็มันต้องเสียเนาะพอเปิดเสียน้ำก็เปิดก็พอใจนั่นน่ะอ๋อพอใจไม่ใจไม่ถึงว่ามันเยอะไป
แม่น ใช่ใช่ ใช่ใช่
เยอะเยอะไปก็มาตั้งเนาะ
อ่ะเนาะ ไม่ใจพอใจ
<laughs>
<laughs> อ้าวคุยอะไรอีกเดี๋ยวคิดก่อน <laughs> คิดก่อน
ถาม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 ได้เลย
สมองยังไม่ปั่นเลย <laughs>
แต่ละแต่ละคนก็แนวการท่องเที่ยวอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ละคน ชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบเข้า
เอาถ้าถ้าเป็น
ใจเออ
วัดบางคนชอบดูธรรมชาติ
ฝรั่งเนาะ ถ้าเป็นฝรั่งเนาะคิดเยอะคิดเงินไทยคิดเงินฝรั่ง
เหมือนกันหมดกะ
เอ่อฝรั่งเนี่ยก็คิดเป็นเงินดอลลาร์
อ๋อเงินตลา
เงินดอลลาร์
เงินดอลลาร์
หนักนะเนี่ย
อ๋อ
กับ
กระเป๋าหนัก
แล้ว
ฝรั่งฝรั่ง
นะเนี่ย
ตอน
ไอ้เดี๋ยวเที่ยงนะ
เจ๊
มันเลยไปตั้งนะ trekking นะฝรั่งเนี่ย
อ๋อ
ไม่เราออกกำลังกายร่างกายไปตั้ง
ไปตั้งน่ะเนาะเหมือนเขาแบกเป้ไปตั้งเนี่ยเนาะ
อืม
เขาเจ็บแล้วเนาะ
เจอเออเจอเขาเจออาณาเจอแบบบ้านนอกบ้านนอกเนี่ย
เจอนั้นนะ มันนอกมันนอก
เออ ลุยป่าลุยท้อง
เจอดู ใช่ใช่
เข้าป่า
ไปจังหวัดเนี้ยเอาจังหวัดนี้เนาะ
ไปวัดอะไรเนาะ
ใกล้นำไปทางไหนเอาแล้วแต่ไปเลย
เออไปวัดเออ
โอ้ตอนนี้กำลังพระปีน้อย
พวกน้อย
พระปีน้อยกำลังเอาก๊อกซ้อยไปวาง
เนนเอาเนนเอ้ยพระ
เนนเนนน้อย
พระ
พระ
พาได้เป็นเจ้ามาแล้วกัน
พระเนนน้อยเนนน้อยกำลังเอาปิ่นโตไปห้อยตามบ้านนะ
เอาพระเนนน้อย จะแล้วค่ะ
<laughs> ในบรรยากาศอ่ะ
โอ้มีเยอะนะ
พระพระกำลัง
เออในบรรยากาศ
มีผ้ามีผ้าหลายตุน
กำแพงเออ
พระกระโหลกกำแพง
ให้มีพระกำลังกำแพงไม่ติดเน้นเน้นท่อนนี้แหละที่กำลังกำแพงได้
นำเลยทางไหนโอ้วัดนี่ก็มีเสาไม่ได้นะ
มีมีสามสิบไปจ้ะเออชาวไปเจ้า
โอ้สาไปอ่ะ
อืม
สบายอ่ะ
อ๋อเนี่ยที่เขาตายถ่ายประตูที่เนี้ยมันจะเหมือนที่นี้ใน
เขาไม่ได้วัดเด็กอะไร
อันปีสิบห้าอันเวลา
ถุงเนี่ย
นี่ก็มี
เดินทางนี่ เดินทางนี่จากเมตะเคเล็กนี่มาถึงเจียงตุงนี่กี่กิโลเมตรอะ
อืมส่วนมากก็เป็นกิโลเมตรด้วยหัวใจนะ
เออเปิ่นใจ
ก็
กี่กิโล
<laughs> มันใจเปิ่นใจกิโลเมตรเหมือนใจเป็นเป็นจื้อเป็นไม้อะเป็นซ่า
อืมอืม ส่วนมากใจกิโลเมตรก็
กิโลเมตรอะแล้วกี่กิโลเมตร
กิโลเมตร
พอหูก่อน
หนึ่งร้อยหกสิบสี่ประมาณนี้กะ
หนึ่งร้อยหกสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่
เออ
เมตร
จากตาชิเด็กมาเชียงตุงนะ
จากท่าขี้เหล็กมาเจียงตุง
อ๋อ
หนึ่งร้อยพูดไปก็ลืมไป
กิโลนั่นน่ะเนาะกิโลนี่เป็นเมตรเนี่ยเออ
กิโลเออหนึ่งกิโลมันใจหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหกสิบ
หกสิบสี่ประมาณเนี้ยหกสิบสี่กิโล
หกสิบสี่กิโลเมตร
อุ้ยในภาษาถึงที่
เอาบอกว่ากิโลกรัมกันว่า
กิโลกรัม
กิโลกรัมนี่มันเออช่างว่า แต่ถูกว่าไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ไป
กิโลกรัมที่เขาสั่งกันไอ้หมักไม่ตั้งอ่ะ
เจ๊อะ เออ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 
กิโลเมตรนั่นน่ะไทยก็เอออังกฤษ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเราพูดแบบว่ากิโลกรัมกันเลย
เนาะกิโลเมตรนั่นน่ะ
นี่เราเป็นของไม้อยู่
กลัว
โอ้นี่ไงเสางามเสางามสาว
เลย
สนใจ
ก็งาม
อะไร
เสางามไม่ใช่เสางามเสางาม
เดี๋ยวนี่ เออแน่เสาแน่แน่เสาม้วนม้วนเขาเปลี่ยนเรื่องเมื่อก่อนนี่นะที่เขาเล่นม้วนเสาวิหาร
เนี่ยพี่ที่เซนตูเขา
เนี่ย แปดเหลี่ยมนะเนาะ
เขาเขาในหนังสือ
อืม
เสาแปดเหลี่ยมนี่โบราณ
เขาหนังเสีย
โอ้นี่อันนี้คือโรงเรียนสอนภาษา
อันนี้น้อยมาเรียนที่นี่นะ
ภาษา ทางไหนภาษาขืนน่ะเนาะ
ภาษาล้านนาอืม
ภาษาคืออะไร
ภาษาขืนภาษาล้านนา
แต่
คล้ายๆภาษาล้านนาเปิดสอนอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวว่า
โอ้ยหนุ่มมาเรียนที่นี่หรือว่าเป็นครูครับ
อ๋อเรียนเหนือภาษา
เอ้ยทำไมมันมีตัวเดียวอ่ะ
เหมือนน้อยอะ
อะไร
ทำไมมีโต๊ะเดียว
หนู
นู่นอ่ะอันนี้คือของอูนี่นะ
อ๋อ
สำหรับของหนุ่มไง
มีโต๊ะนี่อีกนะ
โอ้ยไม่ใช่
เอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเปิดเฮ็ดไอเดียวเปิดเฮียนะภาษาคืนนะอัน
เรียนนั่นแหละ
โอ้ยหนองมาเออ
คนเฮาอะ เห็นออกมา
อ๋อหนองมาเป็นโรงเรียนนะ
ไม่เห็นนี่เนาะ
แต่ดีเป็นภาพปีน้อยเขา
น่าไปเข้าไปถ่ายด้วยนะ
พับ
ได้เฮ็ดในการติดเดียวอ่ะ
อ๋อมีพระปีน้อยพระปีน้อยก็คือเนนน้อยที่เรียนนะ
อือฮึ
ไปให้เราออกไปทะลุทางนี้เนาะ
โอเคเดินเลยเท่านั้น
ไปไปทะลุเลย
อืมใบพระเจ้าห้ามไปเนาะ
เรามีอะไร
<laughs> นี่นะ
ไปที่เปิดที่เปิดเท่าไหร่นะ
อ๋อเปิดเปิดทุกอย่าง
เหมือนนะคะมาแต่ช้อนนี่เนาะไปจะมีเนาะไปย้อน
มาเที่ยววัดอีกรอบ เนาะ
ว้า
เมื่อ
เอง
ว
ก่อนนี้สอนเด็กตรงนี้ภาษาไทยภาษาขืนก็
อย่ามามีโตแต่
ไปทางไหนอ๋อ
สอนทางนี้ เมื่อทางนี้ก็เลยมา
ตอนนี้เรา
หลงตามเลยวัดเอานู้นไปตรงนี้
พาหนุ่มหล่อกับสาวงามมาเดินเที่ยวในหมู่บ้าน
มีรถแก้วสัมผัสว่าได้ไหมถึงว่า สัมผัสแบบคำว่า
อะไรนะอะไรนะ
อะไร
มีรถแก้วไปสัมผัสว่าดินจาไปถึงว่า
จะบอก
พอสัมผัสเลยค่ะว่า
อ๋อใจเนาะพูดบอกว่าไปสัมภาษณ์ดีๆของป่ะไปสัมภาษณ์วัดว่ะวัดนี่
แต่เรา สัมผัสว่าดีๆเลยเรา
อยู่ประตูไปประตูอันนี้ก่อนสัมภาษณ์สัมภาษณ์ดิ
ถือว่าตูมาบ้านตูเลย เออตั้งไหนตั้งไหนตั้งไหนเลย
ไปทางนี้อ่ะ
อันนี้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 
โอ้เมื่อก่อนนี้เขาทำปอยตีนี่เนาะ
ตรงนี้
เจ้า
เดิน
อ่า
เออ
หกอ่ะ
ปล่อยยัง
ถ้าดูเออถ้าดูสามมัน
เดินหกเดินหก
เป็นหก
เดินหกเปิดให้สามวันตีนี้
สามมัน
ปล่อยยัง
ปอยหลังสงกรานต์เนี่ยเนาะ
อืมน่าจะยันฟ้า
สามวัน
อ๋อยันเช้า
ใช่ไหม
ยันซาวอ่ะคืนตอนแปลกอ่ะเนี่ย
นี่เรา
แล้วก็มีการลำทั้งนี้
โอ้ประเด็นอ๋อ
กระลำมีกินขายของเนี่ย
เมีย ขายของให้ทั้งเนี่ยสามวัน
สามมัน
โอ้สามวันกันเนาะ
มาเที่ยวอะไรเออ
ไม่พิจารณาเลยวันเดือนหก
ตีบุญเหมือนแฮดกะ
วันทำเฮ็ด
เมียนะ
เป็นพัดนครเจ้าเนี่ยเนาะ
อืมเพราะน้ำพระเจ้านะให้ป้อยน่ะ
พระธรรมพระเจ้าเนาะโอ้โห
เฮ้ย
เธอก็อยู่กันนี่ไงกะ ยังมีอีกใช่ไหม
ก็มีแถวตั้งแต่บนจ้ะ
เอาอีกโอ้จัดไปเท่านั้น
โหเฮือนนี่อันนี้ ฮาน่า
อ๋อ
จะมีไมค์เขาล้ำนั่น
พี่ก็ยังไม่เขียวเลย
อ๋อโอเค
แอม
แป้มนั่นแหละ
ผักแป้ม ผักแป้มมันผักขมมันนะ
เออที่เป็นใส่ก็ใส่หน่อยอะข้าวแต้ม
ถ้าผมแค้มเนี่ย
เออ
อะ
ถ้าผมแค้มผมห้องแป้มเหรอ
ผักแป้ม
ดูในกำลังแต้ม
ผักแป้ม
อุ้ย
ยังยัง
หมักตากอบ
อุ้ยใหญ่
หมักฟัก
บอกว่าค่ะ
อย่าไปจับมันโดนตกมามันกำไปไง
เฮ้ยมันต้องว่าเป็นงานของว่าไป
หมักฟักเนาะโอ้แต่ก็เดียวใหญ่ๆเนาะ
เลยเสียวอะเหมือน ท่านโดนตกเลยเสียวนะ
อันนี้เฮือนไผ่เนี่ย
เป็นน้องหญิงน้อยเท่าไหร่
บ้านใครครับ
ฮะ
เป็นน้องหญิงหน่อย
บ้านไม่เท่า
มึงหยีน้อยเขาอะ
เอ้ยเป็นไทยตัวต้นนั่นเนาะมันใส่หมดเลย
อ๋อเขาเขาย้ายมาตั้งนี้นะเนาะ
โอ้มีนี่แทงกันเนาะเนี่ย
โอ้ยอันนี้คืออะไร ดูใกล้ๆ
ดูที่ว่าคืออะไรครับหลอกไม้ไม่ใช่
อ๋ออันนี้
อุ้ยเขา
จับหนู
เปิดห้อง
แถบ
จับหนู
อ๋อไม่ใช่
เออเปิดห้องมาเป็นของขังอะนะ
ของขังอะเนาะ
ลองขังกันเนาะ
ของขังของขัง
เฮ้ยแกอย่างดีหน่อยเอียเนาะ
ที่มันติดบ้านเนี่ย
อืม
นองามเนี่ยพระแขบอะพระแขบขึ้นเนื้อมัน
พักแคบเป็นอย่างเงี้ยเออ
หมักแซบ
งามมันเนี่ย
หมักเนาะ
หมักแซด
เออหมักแซบ
หมักแสดเนี้ยนี่
หมักแซดเบิดแฮซ่า
ของมินนะของมินของมิน
เอาไปให้เขามีนะ
ของมินน่ะอ๋อ
เนื้อ
เออไม่เท่า
อันใจกา
ไม่เท่าไหม
เอ้ยไม่เท่านะเท่าเท่า
ของมินใจกา
แต่เออไป
แต่แต่เปิด
ของมินเปิ่น
ให้เขามี
เม็ดเลย
ใจเอาอันอันหัวขมิ้นนะ
เอาเม็ดในนั่นหน่อย
ไอ้ก็รอแทง
เออ
มันรอกัน
ฮะ
โหของมินโลมา
รอกันนะ
อืมมันรอ
อ๋ออันนี้คือหัวขมิ้นนะหมักแซด
อันนี้หมักแสดเนี่ยเนาะ นี่
ที่มันอะไรนั่นสิ
เดี๋ยว
อืมสมัยกา
เนาะเข้าไปได้วะนะ
เขาไปได้
ไปไป
เพราะสมัยเมื่อก่อนให้ตีเริ่มเข้ามา
ทางถามกันแน่อย่างเงี้ย
เปียกทางนั้นนี่
ผมถามได้เด้อจำปันเขากากำมามันปล่อยมาหรือผมมาเนี่ยนี่กัน
อันนี้คือบ้าน โบราณไดไข่อีกหลังหนึ่งนะที่ยังมีอยู่ ไปตัวไปตัวมามามา ฮะ มีน้องตั้งนานแล้วนะ โอ้ โอ้ช่วงบรรยากาศรอบๆแบบ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะดูดูบ้านนะคะ อ๋อ
นี่มาได้ห่วง
<laughs>
ไอ้ห้อง
แน่ บรรยากาศสวยมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
เอ้ยมีนกแก้วกันนี่
ไหนอุ้ย
เอ้ยน้องหอมหนุ่มไปพูดกับนกแก้วดิสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ แก้วนกแก้ว
<laughs>
นกแก้ว
น้องแก้วมันพูดได้นะ
อุ้ย
ดาราทางแบนโอ้โห โหนี่ก็เก่าแน่เขาย่าเฮ็ดใหม่ทั้งจำมันนะ
จะบอกผมปักต่อเขาหรอ
อย่าเฮ็ดน้ำอย่าเฮ็ดกันหนอปลา
อย่าเฮ็ดอ่ะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไปทั้งกันเนี่ยจำเลย
อ๋อ
เพราะว่าน่ะเขาต้วยเฮือน
ญาติมันเตรียมไม่มาเฮ็ดเนี้ยอ๋อ
อย่ามันเต็มมาเฮ็ดเนี้ยมันนั่นว่ามันอีเนี่ยเนาะ
เต็ม ต้วยเสามันก็ฮู้น่ะต้วยเสามันเสียตาต้วยเฮือนมันซุ่มจะเฮือนเมื่อก่อนอ่ะ
เมินมันนี่มันใจเอิ้นมาก่อนเนาะ
อ๋อ
ยาก็เอออันนี้อันนี้อันนี้เก่าเตี้ยๆนั่น
ตัวเสามันแก โอ้เสามันนะคะเสาอันนี้สี่เหลี่ยม อันนี้แปดเหลี่ยม
เออนี่แปดเหลี่ยม
นี่แปดเหลี่ยมจะโบราณ
นี่สัญลักษณ์อันเก่าเตี้ยๆเนี่ยอันมันติดติดตั้งเขาเฮือนนั่นน่ะไอ้ใหญ่นั่น
ดูมือนางงอเป็นเพื่อนนางไหนเนาะเนาะ
ห้าอันติสัญลักษณ์ดีอันเป็นที่นั่นเนาะ
อันนั้นอันนั้นก็มีสองอัน
โอ้เจอเนาะที่ตั้งเนื้อน่ะเนาะ
ภาพภาพเฮือนเมื่อก่อนเตี้ยๆเออติดตั้งเขาลงรุ่นกันนั่นขึ้นหน่อยตัวได้ไปขึ้นมา
ที่ตั้งเนื้อน่ะเนาะ อ๋อ
เอาขอสัมผัสอีกรอบหนึ่งใครอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เชิญนี่
<laughs>
เตยๆอ่ะ
ขึ้นมาเลยก็
มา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 
ก็
อีปามาอีปามาสอง
ใจพ่อมาส่งอ่ะ
อีปามาสองอ่ะ
มามามา <laughs> พี่สิมักนี่ขึ้นแล้วขึ้นก่อนแล้วนะ
นี่เนี่ย
เราเราก็ต้อง
เจ้าของเนี่ย
นี่ไง
เราก็ต้องตามเลย
นี่นี่อันนี้เนี่ย
ไหน
อ๋ออ๋อ
อ๋อใช่ใช่
จากใจคู่
นู่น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 ก็ไปนู่น
นี่นี่พี่พี่ซิม
นี่มาเหมือนกัน
อ๋อ
พี่ซิมฮักต้องอธิบายหน่อยว่าคืออะไร
อันนี้เป็นเป็นซื้อเป็นสามพันเป็นน้ำขายนะเป็นบนนู้นนะ
สามพันนี่นั่น
โอ
สามพันเงินไทยเป็นน้ำขายเนี่ย
จ้ริงอ่ะอู้อันนี้น่ะเนาะ
เออ
ขอจับไปกันนะ
อย่าอย่าน่าตัวยุบนะ
เฮ้ย
มันมีกระถาอาคมฝังไว้นะ
จริงเหรอ
ฮะ
เออคนเมื่อก่อนในเมื่อก่อนเนี่ยเป็นชื่อถือการสักสักเรียนสักลายอะ
นี่นี่นี่ เด็กก็เนาะโอ้
อ๋อ
อันนี้เฉพาะเป็นลูกเป็นหลานนะผมเป็นนางนะอัน
จริงจริง
อ๋อ
อ๋อ
พอเป็นคนสักลายที่เตะเป็นห้องว่าในการไทยห้องว่าหำอยู่นะ
อ๋อ
หำยนต์อ๋อ
คำไตนี่ห้องว่าตินเตี๋ยวผมว่า
ฮาน่า
อ๋อ
อันนี้แค่เป็นของโปเลยเนี่ยตัวโปตัวมีทั้งในทางงานเนี่ยมันมีสองตัว
มีโต๊ะเมทาง
เออ
อ๋อ
โอ้ดูดูนะมีศิลปะเนาะ
นั่นเป็นศิลปะเรียกว่าใส่คาถาอาคมเลยเป็น สักอนาบนห้องว่ากิจคักไว้แล้วก็มีคาถาอาคมมาป้องกันกวนที่ทำลายเขากะว่าปองว่าถอยอะ
อ๋อถอยนั่นน่ะเนาะ
เออ
อ๋อ
อ๋อโอเค
เต็มคือจุบแล้วเนาะ
สุดยอดมาก
ตีเต้เป็นมีแต่เป็นมีที่ประตูเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ย้ายอันนี้ก็ย้ายมากแก
เปิ่นใส่ตีนี่นะเนาะ เหมือนย้ายมาใส่ตีนี่นะเนาะโอ้เด็ก
อ๋ออย่างมันนี่เนาะ โดนน้ำนี่นายเนาะ
สังเกตเฮือนเฮือนเมื่อก่อน
ไอ้ป้าอันนี้อย่าปี้อย่าปี้เปลี่ยนเนอะ
สังเกตเฮือนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นดีเป็นดีมีสองอัน
สองอันเนาะ
ประตูลงลงอันเป็นสุปุดประตูลงลงถามมีปอยมีลามเนี่ยในเฮือนนี้นะเฮือนเมื่อก่อน
อ๋อ
โอ้เตเนาะ
ที่เต้นะ เป็นได้เปิดประตูนี่ประตูเนี่ยเป็นเด่นปอยนะ
เออจริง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 ใช่ใช่
โอ้ผมปล่อยที่นี่
เป็นดีใจเข้าประตูนี่ไง
เออ เออใช่
อ๋อถ้ามีปล่อยไป
เนี่ยอันนั้นทำอยู่เนี่
ประตู
เป๊ะปล่อยเนาะ
ยติมันมีที่ไหนที่เต้เองหนุ่มมีที่ไหนนี่
อ๋อโรมีตีนี่นะเนาะ
อ๋อ
เออ
มันต้องมีตรงนี้
อันนี้คือหำยนตัวผู้ตัวเมียที่มีที่ไหนเอา
อ๋อ
ตัวเมมีในทั้ง
ไปดูเลยนะตื่นเต้นมันมีสองอันนะตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ
หำยนเนี่ย
คือเจ้าของมาเอ่อ อันมาส่งตัวโล
น่าสนใจนะคนไทยก็จนสนใจนะเพื่อนเมื่อก่อนนะไม่อยากจะเตือน
จริงนะจริงนะเนาะ
เออ
อาณาประวัติถ้าไม่มี
คุณตา
มันเคยเต้นเนาะ
แขกไม่มีงานแต่งไม่มีงานบุญนี่เขาตรงนี้เขาจะไม่เปิดประตูใหญ่จะไม่เปิดเนาะ
แต่ละค่ะ
จะเปิดแต่ประตูเล็ก ทุกบ้านเลย
ประตูเล็กเขาถึงรอดอันนี้กันแล้วรอดได้มาเขา
ใช่ใช่ใช่
กระถาคมเขาเสริมเขาใจมันได้นะ
เนาะห้าเตือนนะเนาะ
อุ้ยเหมือนเขาก็เต้นแมวหรอก
ใจเขาเขามีซ้ำลายเหรอไหนสักสักลายตรงไหน
สักไว้อ่ะ
สักกระถามีมือ
ไอ้ยสักไว้ตรงนี้มันไม่ดีเนี่ย
อ๋อ จัน อันมีมีเข้ากับตัวอันเตียนอันเมื่อนี้จังไม่ทางอันวะ
อันมันจะไหนมีทางอันคะหรือว่าหายแล้ว
นี่ค่ะ
โอ้มีเอาแสดงว่าเฮือนไรมาย่ามาครบนะ
เออ
โอ
อ๋อ
อ๋อ
เคยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางในมืดนิดหน่อยนะ
ข้างในมืดดิน
มีเอาค่ะขาตัวเนี่ยพวกนี้ที่มีเฮือนที่
อ๋อดับไฟเลยเนาะ
ที่นอนคนเฒ่าคนที่เฮือนปอคนเฒ่าไม่เฒ่า
โนตรงนี้เนาะ อ๋อนี่นี่นี่
โอ้นี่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 
โอ้เมีย
อุ้ยมีเตะกันเนี่ย
นี่นี่นี่มีเต้เหรอ
ไหนไหนไหน ไหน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 
เมียมีอันเดียวไว้มีสองอันเนี่ยเอออันนั้นเมียนี่อันนี้อัน
มีสองอันไงวะ ขอขอดูหน่อย
โอ้นี่ไงโน่
นี้เต้เนี่ย
ไหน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 
โน่ไหนอะดีๆเนี่ย
อันนี้เมียอันนี้อัน
อุ้ย
เอ้ยเปิดไฟก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้ศักดิ์สิทธิ์เดินนั่งนอกทางนั้นนี่นะ
โอ้เนี่ย
เนี่ย
เออ
เร็วเร็วเจมือสั่นเดี๋ยวก่อนนะ เห็นของเก่ามือสั่น
โอ้ยนี่ไงพี่
สปอ
ไหนไหนไหน
นี่ฮะนะอันนี้เฮือนเมื่อก่อนจะ
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเราให้ดูนะเราให้ดู
จัดมันมีบ่มีอันนี้แสดงว่า
มันจะเห็นก็เอามาก่อน
ใจเตือนนะ
ห้า
เออ
เนาะโอ้ยเมื่อก่อนเตะอะ
ประวัติมีโอ้เต็นนะเนาะ
อุ้ยไร
รู้อะไรสวยๆเนาะ
ปัตตุโซมันแน่ๆสะพอกวนปอเท่าเจ้าเฮือนนี่น่ะอันนอน
มีสองอันน่ะ เนี่ย
อันนี้เป็นเป็นเนื้อหอบกินซีเนาะบนห้องกำเตรียมไต้เฮานะ
อ๋อ
นี่เนาะ
อันมันจะเป็นหำยนเป็นของผู้ชายเป็นของผู้หญิงนี่เป็นกินซิน
หำยนอันนี้เป็นของผู้หญิง
ของผู้หญิงอันนี้อันนี้แห้ง
ใส่หน้าโซม มันใจบริใส่ตีได้มานั่นนะ
ใส่ที่เขาลุกเนี่ยอันนี้พวกเขาเขาเข้ากันนี่เนี่ยก็ถอยนะนะเนี่ย
เขาเนี่ย ถอยอ่ะ
ถอยกระถาคมเสริมยังว่าใจใจอ่ำกุนในเฮือนเนี่ยมันได้วะ
นี่เนาะ
เออ
อ๋อคือแบบกระถาแก้หรือเปล่าเนาะ
เออมันจะนี้
โอ้สวยมากเลยนะ
อ๋อ
พอ พอพวกหมอยาต่างๆเขาเขาเคยเขาประตูเนี่ยเปิดได้เปิดประตูกันโดงไม่ปานนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้มาปรับเพื่อปรับ
อ๋อ
อ๋อ
ผีเนี่ยเขาเขาเดิมเขาประตูเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อได้ใจเปิดประตูเนี่ยปัน
อ๋
อ๋
เออมันจะนี้
อ
อโอ้
เดี๋ยวก็โอ้
<laughs> โอ้เดี๋ยวก็โอ้
โอ้
แล้วก็ประตูในในเอ่ออันในในกวนซ้ำลายเขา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 ในลูกเนี่ย
ถอยนั่น
ถอย
อ๋อถอยเนาะ
น่ะเนาะ
มันจังใจไร
อ๋อ
โอ้ยจำใกล้คุยเนาะ
ใจเนาะพี่สมัครรู้ดีเนาะ เฮ้ย
อันในกานะคนไทยก็คนฮู้มันใกล้ซื้อกะ
อะไร
ซื้อกะกะชู้กันก่อนซื้อกะเฮือนเมื่อก่อนว่ามันมันมี
อ๋อ
มันมีมีมันมีสองอันน่ะนะเนาะ
เตะเขาก็ใครเลิงเด็ก
อ๋อ
ตัวปูตัวเมว่ะ
เออมีเตะเลยเนาะ
เออมีเตะกันนี่
ยังพูดเนี่ย
ใจอ่ะก็ยังมู่กันนี่
อันนี้อันนี้แค่มาตาสีทับกันแล้วมันเดี๋ยวมือตั้งในกันลำก้มง่ามมาเต้ๆอ่ะ
จะนอนที่ลำกลมงอมเหมือนตั้งในเนาะตั้งในนี่เก่าแบบนั้นเด้เนาะ
อืม อืมมันตั้งนั้น อืม
อ๋อ
เพื่อนสมัยกับโซ่ตัวนั้นมันมีนะอันเจ้าประเทศสมัยกลางเนี่ยมันมีไง
อ๋อ สมัยกลางนี่เมียเนาะมีแต่
มีก็เขาได้วักเอาที่ไหนกันเนี่ยมันที่ไหนกัน
อ๋อฮัดอีกแล้วเนาะ
เนี่ยมันที่ไหนกันเนี่ย
อ๋อเฮ็ดเป็นวักคืนมากันนะเนาะ
มักมันติมีหลอกมีวันเหมือนที่มันเจ้านะ
อ๋อ
อ๋อไลน์เอีเนาะ
เอ๊ะเราเพิ่งรู้ <laughs> เนี่ย
จ้าจ้า
เซเนาะ
โอ้เฮินเก่าเฮินเก่าเก็บไว้ดี
อ๋อ
แต่ที่เฮ็ดอันนี้ในคนเฒ่าอืมซูโม่เฮ็ดกันนะ
คุณมาซื้อนี่สามพันกว่ามันขายก่อ
ๆนี่เนาะเปิดหมอเฮ็ดได้ว่ะ
มันมันเขาเลย เขาเลยจุกเป็นเตเป็นนาเลิกมือวันดีเฮ็ดจ้อมมือขึ้นเฮือนใหม่ในกันเนอะเออ
อ๋อแต่เป็นดีอะเนาะแต่เป็นดีก็ซักๆอะเนาะ
คนเมื่อก่อนเนี่ยนะมันง่ายนะ
อ๋อ อ๋อเจเนาะ
เฮ้ยหมอเนี่ยเนาะ เพื่อนหลังน่ะเป็นเพื่อนหมอ
อ๋อเฮ้ยหมออะ
เออว่าน่ะ
เป็นหมออะ
เป็นหมอยา
โอ
เออ
โอ
หนูลาย้ว่ามันมีอันในป้องกันมีน่ะหมอยาได้เปิ่นเข้าประตูเนี่ย
ป้องกัน คือเปิ่นคือเปิ่นประวัติเปิ่นเข้ามานี่เปิ่นถอยถอยซะเนี่ย
ประตูที่ไหนก่อน คนเมื่อก่อนเนี่ยเขาใจเปิ้นห้องเปิ้นน่ะ ใจกระถาใส่กะหน้าเฮ็ดให้เปิ้นเงือเปิ้นงามมานี่นะอำกันจังได๋เมื่อก่อนเนี่ยเขาซ้ำลายจังได๋เนี่ยเขากัดน่ะเนาะ
ใส่กระทานั่นน่ะเนาะ อ๋อเฮกันไว้นั่นเนาะ เออเออเฮกันภัยเกกันซังนั่นน่ะเนาะ
ซ้ำซุยว่านั่นน่ะซุยก็มีหลายมีเนาะ
โจเขาหนังนะโจ
อืม
อ๋อเอออะไรเออว่ะเมื่อโอ้ใจดีอ่ะ
อ๋ออะไรอ่ะ
<laughs> ได้มาตัวได้มาหาของ
<laughs>
เดี๋ยวนี้แต่
เก่าเนี่ย
ของเก่า
เอ้ยต้องถ่ายรูปไว้กันนั่นเนาะ
ส่วนมากอันที่ใดบ่เขาบ่เปิ้นฮู้เปิ้นเลือกตัวอันนี้ต่างแล้วก็ตัวเสามันแล้วก็ตัวรูปแบบเพิ่นก็เปิ้นฮู้อะ
เนาะต่อไปต้องต้องตัวให้ดีนะ
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยยังพูดเตะเนาะ
เจโน่มาหัว
กะขันเฮือนเฮาหลายเปิ้นมาตุ้ยเฮือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเปิ้นมาตุ้ยเปิ้นตุ้ยจังได๋
ตัวนี้มันกันนะเนาะ
อ๋อถ้าเมื่อก่อนนี้มันมีมันจีเนาะทางนี้มันมีเนาะ
เออเพิ่นก็เปิ้นมีฮู้เปิ้นฮู้ประวัติมันนะประวัติอันนี้เปิ้นใจชื่อๆนะ
อืมโอเคโอเค
ว่าว่าฮู้ก็มันก็ว่าเป็นตั้งดีไหน
อ๋อจะเป็นเป็นหมอยาด้วยเนาะยาสังหมอยาสังหวัดเดือ
ใจอ่ะ
หมอยาใต้นั่นน่ะ
จ๊ะเอ๋
ยัดไปน่ะ
กำเลือดกำร่วมเนี่ย
เป็นโลยาขึ้นยาไตนี่แกน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ
มันเป็นหูห้อยโลเปิด
เฮ้ย
กำกำเลือดกำร่วมนั่นแหละเนาะอยู่ดีอยู่ดีน่ะ
เออ เออเมื่อก่อนเตะเป็นเหมือนอันแก
อ๋อ
เปิ้นกำมือจะ
ฮะ
เนาะ
ได้เอาเปิ้นฮู้นี่นะ
อ๋อ
อีสังเขาว่า
ตัวเสาของคุณน่ะเนาะ
เสาไว้ก็ลูกส้มแบบว่า
ประวัติเสามันเป็นเอ่อเป็นแปดเหลี่ยมนี่จึงเสียงนี่เป็นเฮิรนมาก่อนนะ
อืม
จำไม่จำไม่
อ๋อ
อันเป็ดเดียวไม่เปิ้นมีจักนั่นเด้อเปิ้นเอาใจมือซับซับซับไว้
ใจมือซับนั่นน่ะเนาะ
อืม
มันปีขมีก็เป็นเราเลยก็หรอ
เราเลกันน่ะ
เราเรีย
สมัยกลางกันน่ะเนาะ
สมัยกลางตุ้ยลูกแบบส้มแล้วบอกกับไทยปลูกมันเมื่อก่อนที่ๆนี้เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันใครมีนะเมื่อก่อนที่ๆอ๋อโอเคบ้านเขาทำ
ป้อเมียเนาะ อันนี้วันเสาร์ค่ำ เฮ็ดเตาเฮ็ดดังโลยวะ
เดินเนาะ
โลมันถ่ายนั่นหรอ
อ๋อเขาที่สุด
อ๋อ
โอเค
บุญมา
เออ
กับแค่ตัวเดี๋ยวว่า
มาแอวเรียนค่ะเคยไป
เออว่า
อันนี้ปรุงน้ำมันอะ
อ่านดู
อ๋อ
ไปถ่าย
อันนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดเอาวะจะกะ
นี่นะครับเป็นการ ตอนตอกเออเออ
เอาปรุงน้ำมันนี่เฮ็ดเอาวะ
อืม
เออ
โอ
ปรุงก็ได้อันอันนี้เนาะ
้
อัน
ปรุงเลยอันเนาะ
อ๋อปรุงก็ได้อัน
เอาไอ้ที่กะปะทองสร้างกระป๋องยะ
ของมัน
มันใจอะ
กระป๋องน้ำมันนะ
ปรุงน้ำมัน
ปรุง
ปรุงน้ำมันอะไร
กระป๋องน้ำมันนะคะเอามาทำ
ไม่ใช่ของ
แล้วใจ
เป็นอ่างโล่
ไทยเนี่ย
ติดเอาในต่อยถึงไทยอย่างนี้
ของเมืองไทยเนาะ
เออเออเรามีตัวดึกไทยตรงนี้เนาะ
ทั้งใหญ่กล้องกันน่ะ อ๋อ
อ๋อ
นี่ไงตัวดึกไทย
เออ
มีประกันชีวิตด้วย
<laughs> มันใจอันนี้นี่เออฮับสื่อมันมากันกันเนาะ
เสือ
ซื้อซื้อมาตองกันเออ
ฮับสื่อมาเนาะ เกิดว่าซื้อน้ำมันมาเป็นปุ้งเป็นปุ้งใจแล้วนั้นให้ว่าเลย
โอ้โหไอ้มาใจที่ไหนที่ของ
<laughs>
เลย
โอ้ยใหญ่ๆตรงนี้เนาะตัวใหญ่
อ๋อมีหลายเส้นกันเลยเนาะโอ้มี
นี่เราไปทำนะหมู่บ้านไหล
โอ้หนึ่ง
ไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์
ไข่
สองสาม
เล็กโอ้โห
หมู่บ้านไหลไข่นี้ทำเตา
อุ้ยอันนี้เขาปิ้งย่างก็มี
เออมีไส้อันนั้นน่ะบาท
อุ้ย
นี่
ศูนย์ห้า
สมอ
เอ
อ๋อไซส์
เอ้ย
S
อใส่ใส่เบิ่นเขียนไหมอะ
สมอ เออนี่ไงซื้อ
เออ
อ๋อ
สมอศูนย์ห้า
ไซเอส ไซเอสเล็กสุด
ศูนย์ห้า
เล็กสุดด้วย
เลขศูนย์ศูนย์ห้าเออ
อ๋อค่ะอย่าเรียน
เล็กสุดหน่อยอันนั้นไซใหญ่
อันนี้ไซกลาง
ไซกลางอันนี้
ไซส์สี่นะนั่น
ศูนย์สี่
หมู่บ้านไหลไข่นี้ทำ
อันนี้ก็ไซกลางศูนย์สามเลย
อาชีพ อ่างโล่นะอ่างโล่เอ้ยเมืองไทยบนทองซัง
ฮะ
เมืองไทยบนทองซังเนี่ย
เตาเตางัว
เตาอีกเนาะ
เตาถ่านเนี่ยน่ะ
โอ้ใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
เตาถ่านอีกนะเนาะ
ไอ้นี่
อันนี้จะใหญ่ที่สุด
เออมีศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สามเลยเนาะ
ไซส์สิบสามนะแน่อันนี้จะเป็นไซส์
สิบสามหน่อใหญ่สุด
S หรอนะ
สิบสามสิบสอง
น่ะ สิบสามสิบสองอันนี้สิบสามสิบสองทางอ่ะ
จะเป็นไซส์ S หรือไซส์ M กับตัวไซส์
อ๋อ
M ยกไม่ไหว
อ๋อเอออันนี้ถึงแค่
ไหนเฮ็ดอะวะ
อืม อันนี้ได้เป็นเฮ็ดอ่างโลกม้วนอันนี้
อ๋อ
อันนั้นทักขามันเลยเนาะ
เนาะ
เฮ็ดอังก้อยอย่างนี้เนาะหมอลุงน้องกันเนาะเอ๊ะ
มันคอยเดี๋ยวเรา
ให้น้องกอยแกเนี่ยใส่เฮ็ดอะไรน้ำทันนี่เนาะ
เฮ็ดอังก้อยก็ว่า
เฮ้ยอันนี้มีขามันเลย
ลุง ก็เฮ็ดอันนั้นตั้งนอกก็เฮ็ดตั้งในแล้วน่ะ
ตาไป
จอยกันเฮ็ดอ่ะเนาะอันนี้เป็นอาชีพในครอบครัวนะคะ
แต่เราค่ะ
เราดูง่ายนะมันทำ
โอ
โอ
ง่าย
้
้ อันนี้อันนี้เป็นสังโกลังขายเขา
เราขายนะให้เดียวนะนั่น
อ๋อนี่คือเรียบร้อย
อะนะ
อย่างนั้นให้เดียวนะ
นะนี่ข้างในเนี่ย
นี่เฮ็ดได้วะโอ้
อืมอืม
นี่เฮ็ดทำเสร็จแล้วนะ
โกลังเก็บเข้านะเข้าขายไม่ออกปีนี้นะราคาเข้าตกมากนะท่านผู้ชม
โปเฮ็ดอันน่ะลงลงเก็บข้าวนี่ใหญ่เต้วะ
ก็มามาเสียงเดือนนี่เนาะเขานี่เนาะ
เนาะ อู้ข้าวเยอะมากเลย
เสียงวะ
เอาเสีย
อ๋อเอามาเสียงในการได้หน้าด้วยนี่ยัง
ข้าวเยอะมาก
เสียเสีย
ไงอ๋อเสียงเนาะ
เสียงวะ
มีสามปากขายเนี่ย
เดี๋ยวหมดแล้วเนาะ
โอ้สามปากขายเนาะ
อ๋ออย่าง
อุ้ยอันนี้ก็มีที่หล่อเลยเนาะ
เสร็จหมดแล้วนะคะ
อืม
นี่เขาจะทำ
หลอกสองปอกกันเนาะ
แต่ต้องกอก
เฮ้ยเป็นหลอกสองปอกเป็น
เนี่ยเปิดเอาสังกัมไหม
เดี๋ยวไปกับเตอร์นะปังโต
ไปไม่ยังฟังเขียนแล้ว
อ๋อมันปังอ่ะเนาะแกนั่นเนาะ
อ๋อเอาไม่ถูกกัม
อ๋อ
ไม่ถูกตั้มไม่นะ
ไหมอะ
เอาถูกกำไว้
ไม่ถูกแก
อืม
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าจะเป็นหลอกล้วนเนาะ
เขียนแล้วมันเขียน
โอ้เยอะหลายอะไรส่ง
อันแรกอันนั้นเนาะสำเอาใส่ดินนั่นอันแรกนั่นเป็นเฮ็ดกรอบมันแก
เออเรียกนั่นเป็นเอาเฮ็ดตั้งควัดตั้งข้างตั้งดอกเนาะ
นี่นะ
นี่อะ
เอออันนี้แล้วนะอันใจน่ะเป็นเปิงมันก็
อืม เปิงมันจะแบบ
เพิงมันแก
ไอ้เปิงมันไง
อันนั้นเป็นเฮ็ดเพิงมันแก
มีแต่ไหนฮะนั่น
นี่อันเลี้ยวดังในมีทางวะ
อ๋อเนี่ย
อ๋อ
เราเข้าไปดูเลยจะมืดนิดหน่อยนะ
อ๋อนี่ใครอยากจะซื้อเตามาซื้อที่หมู่บ้านไหนใครก็ได้นะ
โอ้ยผมเคยมามาตัวอยู่ตรงนี้นะเคยได้เคยมาเดี๋ยวผมเคยเข้ามาตัวนี้
เอาอันนี้เปิดที่ใส่ตั้งในเอีย
อ๋อ
อ้าว
ใส่ข้างในกรอบตั้งนอกทั้ง
อ๋อ
เออใส่แยกใส่แยกไปปล่อยแยกไปมันเส้น
นั้นเนาะ
ไปไป
อ๋อ
อ๋อ
เย็นอยู่ไหนมาเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็นศึกทอดกันมา
เฮ็ดก็เดียว
เอาตัวอยู่นะครับ
อ๋อ
โอ
รู้สึก้ก็
ตัวแพงแต่แฮะ
เคยไปนี่เฮ็ดอ่ะเป็นมี
ตัวเฮ็ดก็เฮ็ดอะ
เอาอัน
สลาในบ้านเนี่ยมันตั้งเหรอ
เอาอัน
เอาตัวอย่างในเมืองไทยแล้วก็มาทำนะ
ใช่ใช่ผมคิดว่าศึกษาใน YouTube
เอาตัวอย่างของไทย
<laughs> ศึกษาใน YouTube เอาตัวอย่าง
อันนี้ไม่ใส่เนาะ
แล้วก็ใส่ก็ก้อนก้อน
อ๋อ
อันนี้ราคาเดี๋ยวนี่เป็นไส้นี่เนาะ
เอาตัวอย่างจากเมืองไทยแล้วก็มาปรับ
เดี๋ยวเป็นไส้
เปลี่ยนมาทำนะคะ
อ๋อนี่เจ็ดพันจัดอันใหญ่เนาะ
ทำก็คือก็
นี่อันนี้ไส้ไส้แอดศูนย์สาม
ไซเอส เจ็ดพันจัด
เอาไปส่งหรือว่าเป็นมาดีไหม
เปิดมือสอง
อ๋อไปส่งถึงบ้านด้วยนะโอ้
อ๋อส่งถึงบ้านด้วย
เราไปดูที่ทำเสร็จลองได้อ่างโล่นะก็
อยากได้อ่างดู
ขอเบอร์โทรได้เลยขอเบอร์โทรได้เลย
นี่
ขอเบอร์โทรเลยอยากได้อ่างโล
เออย้อนเบอร์โทรลาดไว้เย็นนะบอกว่าเป็นอะไรเป็นสั่งว่าหน่อยเข้าประตูส่งเดียวกัน
ใจนอเบอร์โทรสั่ง
จือยังกันตั้งกันนะมั้งนี่นะ
จือ
อ่างโล่หลักไข่นะ
อ่างโลหลายไข่ใจสามหลายไข่
อันนี้ครับ
ใจสามไหลใคร
เบอร์โทรสี่สองแปดสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สอง
สายสาม
สี่สองแปดสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สอง
นี่
อ๋อโอเคนะคะ
โอเคนะครับใครที่อยากไล่
อ๋ออันนี้อันนี้หาเหงอันนี้หน่อย
โอเค
นี่หาเหงอ่ะอ๋อเด็กๆห้า
แพงที่สุดนี่อันใหญ่เนี่ย
หาเหงฮอกเหงฮอกเหงหาเจ็ด
เหงนะ ห้าเหง
เจ็ดเห็น
เหง
ห้าเหงหกเหงสี
มันมันมีสี่ไส้
สีไส้เนาะสีไส้สีราคา
ไม่ใช่เนาะอันใหญ่ในเบอร์นั่นเจ็ดเห็นนะ
เอ่อจะดันจะเป็นสองหมื่นปลายนะ
สีละ
โอ
โอ้โหเนี่ยสองหมื่น้แปดกว่า
อันใหญ่ๆนี่สองหมื่นไปอ่ะโอ้ใหญ่ๆนี่สองหมื่นกว่า
ไม่แพงไม่แพง
มันต่างกันเกินหน่อยสองเลย
ใช้เวลาอะไรหลายวันถึงได้เนี่ยเนี่ย
อันเนี้ย แล้วก็ก่อนหนึ่งกับก่อนหล่อชอบให้ที่ที่ที่ไหน
วันเงี้ยเนาะ
วันหนึ่งแกวันหนึ่งก็เลี้ยวอ่ะ
วันนี้อะไรอะไรหมกหลายอันเนี่ย
แล้ว อันนี้ก็หล่อกลางไว้มิ้นมือเจ้ามือหล่อไว้มันจะหล่อนี่เลยเฮ็ดหวานคืออันนี้
อ๋อเฮ็ดเมื่อวานน่ะเนาะ
อันที่หันได้มือฟ้าแต่นี้เฮ็ดมันดีกันนั่น
ทำเมื่อวาน อ๋อ
ไป
โอ้ไม่ธรรมดานะวันหนึ่งได้เยอะนะสิบกว่าอันนะ
นะ สิบกว่าเลยเนาะ
สิบกว่าอันก็
สาว สาวสาวเขา
เฮ็ดเฮ็ดได้ก็หล่อๆกันเนี่ยเนาะ
อันห้าเหงสิบก็
แฮดแฮดโหล
เปิ้นสั่งเมื่อนี่เปิ้นมาขายในเวียงเนาะสั่งเมื่อนี่
เออไปสไปสร้างไว้นะเนาะ
อย่างเจ๊แถวตะเล็ก
สั่งกว่านะ
โอ้แถวตะเล็กปาด
ตะกี้เล็กปุ่นนะ โอ้
แถวตะเล็ก
ตังไทยเหรอ
แถวท่าขี้เหล็กเลย
โอ้โห
ตังไทยเหรอ
ตะเล็กอ่ะ
ใครได้เหมือนกันข้ามเลย
เมืองแขกอ่ะเมืองยองอ่ะ
เมืองแผงเมืองยองปุ่นเนาะโอ
เมืองยองจากเมืองยอง้โอ้แสดงว่าเศรษฐกิจดี
แสดงว่าส่งออกเยอะเนาะ
นี่ไงใช้ใช้รถนี่ขนไปง่ายง่ายกว่า
เออ <laughs> เปิ้นมาเอาค่ะหรือว่าไปส่ง
ไปส่งว่ะเปิ้
ไปสองไปสองถึงบ้าน
ไปส่งเนาะเนาะ
นเอาเป็นซี่เป็นเศร้าเลยเนาะ
สองถึงบ้านสองถึงบ้านเลยนะ
ส่งถึงนั่งเนาะเออถึงล่างเอาก็
โอ้ถึงหน้าเดี๋ยวเป็นสร้างกันแค่เนาะ
สร้างปะนั่น
สร้างอ่ะเนาะ
ก็เป็นล่ำเป็นล่ำมันเอาเป็นล่ำ
อ๋อดีมากดีมาก
อ๋อสุดยอดนะคะโอเค
ก็ลำมันเอาเก้าคือเอาเลยล่
<laughs>
อ๋อโอเคโอเค
ำโอ้เป็นสั่งไว้น้ำน้ำสองปากสามปาก
ว้าว
อีเดียวนี่เนาะอีเดียวมีออเดอร์น้ำเนาะ
เราเตอร์ไลน์นะวะโอ้เศรษฐกิจดีนะเฮ้ยต้องมาฝึกฝึกตอนนี้ก็
ออเดอร์เยอะโอ้ ดีดีดี ไข่หมู
สาวๆนี่ต้อง
ย้อนเจ้าสิได้ยัง
อู้
ต้องไปซื้อหมูเพื่อจะหาเงิน
นี่หมูนี่มอยตัวกันเนี่ย
โอ้ยตัวนี้โอ้
ไม่ได้ซื้อว่าคล้ายๆตัวกันหรือ
ใครดู
เขาจะนี่ก็ซื้อไว้เขาดีไงเรียกไว้ก็จะกินแขกน้องในซื้อไง
เลี้ยงหมูไว้นะคะเลี้ยงหมูไว้
โอ้
น้องเขาเนี่ย
ใครจะมาซื้อมึงที่เสือ
เออ
อ้าจะกินแขกกัน
แต่แต่กินหมู
เปล่าเถอะ ต้องเตี๋ยวข่าวมันเตะ
เดี๋ยว จะจริงจังมากเลยนะ
อ๋อเอามาเลี้ยงว่ะโอ้
จริงจังมาก ถ้าเขาขายไล่ก็น้ำขายไล่ก็
จริงจังมาก
โหหลานใครเป็นปันไหลว่ะ
ปลามาสอง
เออ
ที่ปลาที่มือสองชื่อ
เออซื้อเตี้ยวันนั้น
เออ จริงจังจริงจัง
ปี ปีจะมาปันมันมาไม่ได้
เออ
ปันแน่
ใจนะ พันเตนี่
นี่โน่
ฮะมือสองเขามาตัวเออ
อันนี้ของเปิ้ลเนี่ยเป็นขายเออที่ส่งมาตัวกันนี่
อ๋อ
เออก็จะเจก็ของคนเจเป็นแบบจำไม่อินเลย
อ๋อ
ที่เลี้ยงเด้อที่เลี้ยงเด้อ
ก็ตัดซื้อแบบก่อนเลย
<laughs>
ใจเดี๋ยวเปิ้ลตัวในคลิปเปิ้ลซื้อมาแล้วหมูไหน
เออใจอ่ะใจอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยเรียนออก
ใจอ่ะลูกเจ้าน่ะหาผักหมูนะ
โอ้ยทีนี้เป็นหนอหายเอาไปสึกแกบเลย
อ๋อไม่หาอ๋อ เฮ้ยหมูกินแกบเนี่ยเดี๋ยวผมนี้เนี่ยกินผักก็มาเนอะ
ของทามีผ้าขาวมาเหวี่ยงทำมีผ้าขาวยับกันน่ะ
ปลอดภัย อ๋อ
อ๋อ
ตกลงไทยไทยกัน
ถ่ายกันไงถ่ายกันให้สุขคอ
อยากถ่ายว่าเหรออยากถ่ายค่ะถ่ายอะไรกันเลย
โอเคตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านของน้องหอมหนุ่มเรียบร้อยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็โอ
จะ
ไป
เค
กลับแล้ว
ไปเดี๋ยวกันเลย
ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเท่านั้น
เย็นแล้ว ปิดคลิปก่อน
ฮะปิดคลิปเหรอ
ปิดคลิปก่อนอ่า
เออปิดคลิปก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ปิดแล้วนะคะ
ทางนี้ด้วยนะ ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
โอเคตอนนี้ได้
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หลงแก้วหรือว่าพี่ซิมฮักนะคะ
โอเคขอบคุณครับขอให้ถึงแสนซับเร็วๆนะจะได้ฉลองใหญ่ด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย
thank you
เอาอีกกล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
โอ้โหคนบ้ากัน
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ก่อนหรือว่า แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะบ๊ายบาย
โอเค
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ พระเอกของพระเอกของเรื่องเรา
ลาลาลาพระเอกก่อน
ออไกด์สุดหล่อ
<laughs> โอเคค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซุ้มภาครักเธอนะครับวันนี้ก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของสาวงามแห่งหมู่บ้านหลาย
ค่ะ
ในใคร
ไข่ของเราน้องหอมหนุ่มนะครับ
เออหมว
ค่ะ
หอมหนุ่มนี่อยากได้หมูโตๆมาเลี้ยงนะครับ
<laughs>
ก็สำหรับสำหรับงานแต่งก็ไม่ใช่
ตัวอะไร
สำหรับงานแต่ง
<laughs> สำหรับงานแต่งน้องไม่ใช่มาเลี้ยงไม่เฉยๆก็ใครๆที่อยากสปอนเซอร์ซื้อหมูก็จัดเลยแค่สองพันก็พอนะสองพันก็ได้ประมาณ
อ๋อค่ะ
เลเวอร์แล้วเออ
หนึ่งตัวแล้วสี่หมื่นเออแปดแปดหมื่นแปดหมื่น
ใช่แล้วค่ะ ต้องสองตัวพี่ใหม่ตัวนึงหนูตัวนึง
พี่มันจะเล้งเลยนะทำไม
<laughs>
เกรง
โต
อ๋อ
โอ้
โต
สองตัวเท่านั้นสองตัวสามพันพอแล้ว
ที่ที่กลาง ที่กลางเออที่
ที่
ครับ
ที่ตึกกลางๆ
กลางน้
โอเค
<laughs> ที่ตึกกลางๆเนี่ย
ำ เออเออ
ก็แซวๆกันเล่นนะครับจริงๆเขาน้องเป็นยูทูบเบอร์เลี้ยงหมูไม่พอหรอกเลี้ยงวัวดีกว่าเท่านั้น
<laughs>
เลี้ยงอะไรนะ
<laughs> วัว
พอหมู
วัวตะเกีย ใหญ่
บัว
โอ้โห
กว่าอีก
บัวบะ
อ๋อจุ้ยก่อน
ใช่
นี่นะคะ
อืม
อ๋อใช่ใช่
น้องหนูกำลังจะมาเลี้ยงวัวนะคะ
นางเอกเลี้ยงวัว
<laughs> นางเอกเลี้ยงวัว
ตอนนี้น้องกำลังกำลังปัดหญ้าแล้วค่ะ
เออเอ้ย
<laughs>
มีไปเฮ็ดเตรียมใช่ไหม
ใช่ใช่ เออใช่เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวตอนเย็นก็ไปเกี่ยวยาเอาช่องไปอีกก็ใส่
เออ แล้วแล้วก็พี่ก็เอาวัวมาให้หนูสิหนูจะเลี้ยงให้
อ๋อตอนนี้กำลังคุยกับ
<laughs>
เอฟ ซี ไงถ้าใครสนใจลงทุนมาก็ซื้อไง
อ๋อ
ซื้อวัวให้น้องหนูหอมหนุ่มเลี้ยงนะจะได้
อ๋อใช่แล้วค่ะ
อืม
ถ่ายคลิปไปด้วยขั้น
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ตอนขั้นตอนแต่ละขั้นตอนอะไรเนี่ย
พี่จะทำโอเลียนเนาะ
เว้ยในการเงื่อนเงื่อนมีคอกวัวหนูเลี้ยง
<laughs> วัว
วัวกำลังเรียนนะ
ไม่ได้ ทีนี้ยังไม่มีที่
โอเค
ที่ขังวัว
เขาเรียกว่าอะไรคอกวัวขังวัวนะ
ที่ขังวัวไม่มี
ไม่ถ้ามีวัวก็มีที่ขังค่ะ
โอเคโอเคโอเค
มันไม่มีที่มันไม่มีวัวก็เลยไม่มีที่ขัง
<laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคนะครับเนมเต็มนะครับขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับเจอกันครับบ๊ายบายพรุ่งนี้นี่นะ
บ๊ายบายค่ะ